อสทิสทานทานอันไม่มีอื่นแม้นเหมือน สมัยหนึ่งพระศาสดาประทับอยู่ที่เชตวันอารามเมืองสาวัตถี พระเจ้าปเสนทิโกศล ทูลอาราธนาพระศาสดาพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์แล้วถวายอาคันตุกทานอย่างประณีต ทรงประกาศให้ชาวนครมาดูทานของพระองค์ วันรุ่งขึ้นชาวนครทูลอาราธนาพระศาสดาและภิกษุสงฆ์ไปเสวยและฉันอาหารของพวกตน แล้วทูลให้พระราชาเสด็จไปทอดพระเนตรทานของตน พระราชาทอดพระเนตรเห็นทานอันมโหฬารของชาวนครแล้ว ทรงถวายทานอีก และทำให้ยิ่งกว่าที่ชาวนครทำ ส่วนชาวเมืองก็ไม่ยอมแพ้ รวมกำลังกันถวายทานให้ยิ่งกว่าที่พระราชาถวาย ในที่สุดพระราชาสู้ไม่ได้ เพราะประชาชนมีมากด้วยกัน จึงบรรทมเป็นทุกข์อยู่พลางทรงดำริว่า ทำอย่างไรจึงจะถวายทานให้ชนะชาวนครได้ พระนางมัลลิกาอัครมเหสีเสด็จเข้าไปเฝ้าทรงทราบถึง ความโทมนัสของพระราชาแล้ว ทูลอาสาจะจัดทานถวายเอง และจะให้ชนะชาวนครให้ได้ พระนางขอให้พระราชารับสั่งให้คนจัดดังต่อไปนี้ ให้ทำมณฑปสำหรับภิกษุ500รูปภายในวงเวียนมณฑปนั้น ทำด้วยไม้สาละและไม้ขานาง ภิกษุที่เกินจำนวน500นั่งนอกวงเวียนให้ทำเศวตฉัตร500คันจัดหาช้าง500เชือกสำหรับถือเศวตฉัตรกั้นภิกษุ500รูปเหล่านั้น ขอให้ทำเรือทองคำ8ลำ หรือ10ลำไว้กลางมณฑป ให้เจ้าหญิงหนึ่งหนึ่งนั่งบดของหอมอยู่ระหว่างภิกษุทุกๆ2รูป และเจ้าหญิงองค์หนึ่งหนึ่งยืนพัดภิกษุ2รูป เจ้าหญิงนอกนี้มีหน้าที่นำของหอมที่บดแล้วมาใส่ในเรือ ให้จัดเจ้าหญิงเป็นพวกพวก บางพวกถือกำดอกบัวเขียวไปเคล้าของหอมที่ใส่ไว้ในเรือทองคำแล้ว นำไปถวายภิกษุให้ภิกษุรับเอาไออบ เรื่องที่จัดเจ้าหญิงให้มาร่วมในการถวายทานนี้ก็ด้วยทรงดำริว่าชาวนครไม่มีเจ้าหญิงเป็นเครื่องประกอบในทานเป็นอันได้ชนะชาวนครไปได้เรื่องหนึ่ง เศวตฉัตรของชาวนครก็ไม่มีช้างจำนวนมากเช่นนั้นก็ไม่มี พระราชรับสั่งให้ทำตามที่พระนางมัลลิกาทรงแนะนำ ปัญหาในคราวนี้คือช้างจำนวน500เชือกไม่พอ มีเพียง499เชือกเท่านั้น ความจริงพระราชามีช้างเป็นจำนวนพัน แต่ช้างที่เชื่องพอจะนำมาถือเศวตฉัตรได้มีเพียง499เชือกขาดไปเชือกหนึ่ง นอกจาก499เชือกแล้วเป็นช้างดุร้ายทั้งนั้น พระราชาทรงปรึกษาพระนางมัลลิกาเกี่ยวกับเรื่องนี้ พระนางมัลลิกาถวายความเห็นว่า ขอให้เอาช้างเชือกที่ดุร้ายนั้นไปถือเศวตฉัตรให้พระคุณเจ้าองคุลิมาล พระราชรับสั่งให้ราชบุรุษทำเช่นนั้น เมื่อช้างที่ดุร้ายเข้าใกล้พระองคุลิมานมันสอดหางเข้าไปในระหว่างขาของมันปรบหูทั้งสองยืนหลับตานิ่งอยู่ มหาชนต่างมองดูช้างดุที่ยืนหลับตาอยู่ใกล้พระเถระและชมว่าพระคุณเจ้าองคุลิมามีอานุภาพถึงป่านนี้ พระราชาทรงอังคาสภิกษุสงฆ์ซึ่งมีพระพุทธเจ้าทรงเป็นประมุขด้วยอาหารอันประณีต และด้วยพระฤทัยอันอิ่มเอิบ ถวายบังคมพระศาสดาแล้วทูลว่า สิ่งทั้งปวงในโรงทานนี้ทั้งที่เป็นกัปปิยภัณฑ์และอกัปปิยภัณฑ์คือสิ่งที่ควรแก่สมณะและไม่ควรแก่สมณะหม่อมฉันขอถวายพระองค์ทั้งสิ้น ในทานนี้พระราชาทรงสละทรัพย์14 โกฏิหมดในวันเดียว ของสี่อย่างคือเศวตฉัตรหนึ่งบัลลังก์สำหรับนั่งหนึ่งเชิงบาทหนึ่งตั้งสำหรับเช็ดเท้าหนึ่งที่พระราชาถวายพระศาสดานั้นเป็นของหาค่ามิได้ ทานดังกล่าวมานี้ไม่มีใครสามารถทำได้อีกในสมัยแห่งพระพุทธเจ้าองค์เดียวเพราะฉะนั้น ท่านจึงเรียกทานอย่างนี้ว่าอสทิสทานคือทาน ที่ไม่มีใครทำได้เหมือน ท่านกล่าวว่าอสทิสทานนี้มีแก่พระพุทธเจ้าทุกพระองค์แต่พระองค์ละครั้งเท่านั้น สตรีย่อมเป็นผู้จัดแจงทานนี้เพื่อพระศาสดาและภิกษุสงฆ์ เมื่อพระราชาทรงบำเพ็ญอสทิสทานอยู่อย่างนี้มหาอมาตย์คนหนึ่งชื่อกาลรู้สึกเสียดายพระราชทรัพย์เหลือประมาณ เขาคิดว่า นี้เป็นไปเพื่อความเสื่อมแห่งราชตระกูลทรัพย์ถึง14 โกฏิหมดในวันเดียวภิกษุทั้งหลายบริโภคอาหารที่พระราชาถวายด้วยศรัทธาแล้วก็นอนหลับมิได้ทำอะไรให้เกิดประโยชน์ราชตระกูลฉิบหายเสียแล้ว ส่วนอำมาตย์อีกคนหนึ่งชื่อชุนคิดว่าทานของพระราชายิ่งใหญ่ น่าเลื่อมใสจริงทานอย่างนี้ผู้ที่ไม่เป็นราชาไม่อาจทำได้ พระราชาย่อมต้องทรงแบ่งส่วนบุญให้แก่สัตว์ทั้งหลายเราขออนุโมทนาบุญนั้น เมื่อพระศาสดาเสวยเสร็จ พระราชาทรงรับบาตรเพื่อให้พระพุทธองค์ทรงอนุโมทนา พระศาสดาทรงดำริว่า ทานของพระราชาครั้งนี้เป็นประดุจห้วงน้ำใหญ่มหาชนมีจิตเลื่อมใสหรือไม่หนอ ทรงทราบวาระจิตคือความคิดของอำมาตย์ทั้งสองแล้วทรงทราบว่าถ้าจะทรงทำการอนุโมทนาให้สมควรแก่ทานของพระราชาในครั้งนี้ศีรษะของกาละอำมาตย์ จะต้องแตกเป็นเจ็ดเสี่ยงส่วนชุนาอำมาตย์ จักดำรงอยู่ในโสดาปัตติผล ทรงอาศัยความอนุเคราะห์ในกาละอำมาตย์นั้น จึงตรัสพระคาถาเพียง4 บาทเท่านั้น เมื่อทรงอนุโมทนาทานของพระราชาแล้วเสด็จลุกจากอาสนะเสด็จไปสู่วัดเชตวัน ภิกษุทั้งหลายถามพระองคุลิมานว่าไม่กลัวหรือที่ช้างดุร้ายอย่างนั้นยืนถือเศวตฉัตรให้ พระองคุลิมานตอบว่าไม่กลัว ภิกษุทั้งหลายจึงไปกราบทูลพระศาสดาว่าพระองคุลิมานพยากรณ์อรหัตผลอวดตนว่าเป็นอรหันต์ไม่กลัวช้างดุร้ายเห็นปานนั้น พระศาสดาตรัสรับรองว่าพระองคุลิมานไม่กลัวจริง เพราะภิกษุเช่น พระองคุลิมานเป็นผู้แกล้วกล้าเช่นโคอุสุภราชในระหว่างโคคือพระขีณาสพทั้งหลายเป็นผู้ชนะอย่างประเสริฐแล้วไม่หวั่นไหว ส่วนพระราชาปเสนทิโกศลทรงน้อยพระทัยว่าได้ถวายทานอันมโหฬารปานนั้น แต่พระศาสดาทรงอนุโมทนาเพียง4 บาท พระคาถาเท่านั้นน่าจะมีอะไรที่ไม่สมควรในทานอยู่บ้าง พระศาสดาคงจะทรงขุ่นเคืองพระทัยเป็นแน่แท้ พระราชารีบเสด็จไปสู่วิหารเชตวันทูลถามพระศาสดาในเรื่องนั้น พระพุทธองค์ตรัสว่าพระราชาได้ทรงกระทำชอบทุกอย่างทานนั้นได้นามว่าอสทิสทาน แต่ที่ทรงอนุโมทนาน้อยก็เพราะหวังอนุเคราะห์กาลอำมาตย์ ตรัสเล่าความคิดของอำมาตย์ทั้งสองให้พระราชาทรงทราบ พระราชาทรงกริ้วกาลอำมาตย์ตรัสว่า เราให้ทานมากจริง แต่เราให้ของของเรามิได้เบียดเบียนอะไรท่านเลยไฉนท่านจึงเดือดร้อนป่านนั้น ดังนี้แล้วทรงเนรเทศกาลอำมาตย์ออกจากแคว้น ตรัสเรียกชุณหอำมาตย์เข้าเฝ้า ตรัสถามว่าจริงหรือที่มีความคิดอนุโมทนาทานที่พระองค์ทรงกระทำแล้ว เมื่อชุณหอำมาตย์ทูลรับว่าจริง ทรงชอบใจและเลื่อมใส จึงทรงมอบราชสมบัติให้เขาครอง7 วัน และให้ถวายทานได้ตามประสงค์ โดยทำนองที่พระองค์เคยทรงถวายมาแล้ว พระราชาเสด็จไปสู่สำนักพระศาสดาอีกครั้งทูลว่า พระองค์ทรงดูการกระทำของคนพาลเถิด เขาเหยียดหยามทานที่ข้าพระองค์ถวายแล้วถึงปานนี้ ทรงหมายถึงกาลอำมาตย์ พระศาสดาตรัสว่า ผู้คนตระหนี่จะไปสู่เทวโลกไม่ได้เลย ผู้คนพาลแลย่อมไม่สรรเสริญทาน ส่วนนักปราชญ์อนุโมทนาทานอยู่ เพราะเหตุนั้นนั่นเองนักปราชญ์นั้นจึงเป็นผู้มีสุขในโลกหน้า จากหนังสือทางแห่งความดีเล่ม3 ท่านอาจารย์วศินทร์อินทศักดิ์ อ้างอิงจากพระไตรปิฎกเล่มที่ 25